วิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับ หมุนเปิดฝาปิดถังน้ำมันเครื่องออกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเทน้ำมันเครื่องออกได้เลยนะครับ คว่ำลงแบบนี้เลยนะครับ เมื่อน้ำมันเก่าออกหมดแล้วนะครับ เติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ใช้เติมเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ให้มีค่า 10W30 หรือ 10W40 นะครับ 4T นะครับก็คือน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ API SL หรือ API SM นะครับ เป็นค่าบอกว่าเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับปริมาณการเติมนะครับ ให้เติมเข้าไป 100 ml นะครับ จะใช้ขวดลิโพนะครับในการตวงก็ได้นะครับ นี่นะครับ 100 ml หงายขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เติมลงไปได้เลย จากนั้นก็ปิดฝาถังนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับทำง่ายๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ